สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงมืดๆค่ำๆแบบนี้หน่อยนะครับตอนเย็นที่ผ่านมาเนี่ยผมเพิ่งเล่นข่าวเนย์ม่าร์ครับเหมือนว่าเปเชจะขายเขานะครับและตอนนี้เนี่ยโอ้โหโบลี่จัดให้เลยนะครับสิงห์บลูเชลซีเนี่ยต่อคิวรอเปเชแล้วนะครับที่มีข่าวว่าเปเชเนี่ยเปิดกว้างขายเนย์ม่าร์นะครับ ลีคูเป้ครับสื่อแดนน้ำหอมเนี่ยกระพือข่าวนะครับว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเปิดกว้างครับในการขายเนย์ม่าร์ดาวยิงสายแว้นนะครับผมโดยมีเชลซีเนี่ยแสดงความสนใจอยู่นะครับ สิงห์บลูครับกำลังจะเสร็จสิ้นการเช็คโอเวอร์สโมสรในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับโดยทุกสายตาเนี่ยจับจ้องไปที่การปรับปรุงขุมกำลังใหม่นะครับของสโมสรนะครับ ภายหลังจากคีเลียน เอ็มบัปเป้ครับผมดาวยิงวัยรุ่นเนี่ยต่อสัญญากับปารีสนะครับต่อไปก็มีข่าวออกมาว่าเนย์ม่าร์เนี่ยอาจจะต้องเก็บของย้ายสังกัดในอนาคตอันใกล้นี้แล้วนะฮะ รายงานครับอ้างว่าแชมป์ลีกเอิงครับเปิดกว้างสำหรับการปล่อยสตาร์แซมบ้าออกจากสโมสรแม้เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้สนใจการย้ายสังกัดมากมายเท่าไหร่นะครับ หลังจากย้ายมาจากบาร์เซโลนาครับมาอยู่กับเปแอสเชครับด้วยค่าตัว198ล้านปอนด์ครับมานานกว่า5ปีแล้วสำหรับเนย์ม่าร์ครับนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการมองหาการเปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะสำหรับเจ้าตัวเขา นอกจากรางวัลบัลลงดอร์ที่เขาต้องการนับตั้งแต่ย้ายออกมาจากคัมป์นูครับจนถึงตอนนี้เนี่ยเนย์ม่าร์ครับยังไม่เคยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับอีกต่างหากหลังอกหักพ่ายกับบาเยิร์นมิวนิกครับในเกมชิงดำเมื่อปี 2020 แม้เท่านั้นครับการย้ายมากรุงลอนดอนเนี่ยอาจจะเหมาะสมกับสไตล์การใช้ชีวิตของเนย์ม่าร์ก็เป็นได้ครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยโทมัสทูเคิลครับก็เคยคือคนที่เขาเนี่ยเคยร่วมงานกันด้วยมาก่อนที่ปารีสนะครับสำหรับเนย์ม่าร์แล้วก็ทูเคิล เชื่อว่าหากมีการย้ายสังกัดเกิดขึ้นเนี่ยเนย์ม่าร์เนี่ยจะมีค่าตัวไม่น้อยกว่า81ล้านปอนด์เข้าไปแล้วนะฮะ โอ้ก็ด้วยอายุอานามด้วย30แล้วสำหรับเนย์ม่าร์นะครับก็เหมือนว่าจะมีข่าวหนาหูเริ่มมีข่าวหนาหูแล้วสำหรับข่าวเนย์ม่าร์ครับในการย้ายทีมนะครับตอนนี้เชลซีกำลังมองอยู่นะจ๊ะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะนี่ครับเชลซีกำลังมองอยู่นะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวมาตามกันต่อนะฮะ